สวัสดีค่ะเชฟวรรณายินดีต้อนรับนะคะ วันนี้วรรณาจะผัดซีอิ๊วให้พวกท่านทานนะคะ ฉะนั้นเชิญเข้ามาในครัวเลย เราจะได้ผัดซีอิ๊วด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ เชฟจะลงมือเลยนะคะ จะเริ่มต้นหั่นดอกคะน้า เห็ด ออรินจี มะเขือเทศ แล้วก็หอมฝรั่ง หากว่าคุณมีเห็ดฟาง หรือก็เห็ดอื่นๆอีกก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ไม่จำกัดเลย ถ้าหากว่าคุณอยากใช้ต้นคะน้า แครอท หรือก็ต้นซาลารีก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่จำกัดว่าเราจะใช้ผักอะไร อยากให้สวยแล้วก็เรียวงาม ก็หั่นให้ยาวๆนะคะ ไม่ว่าผักชิ้นใด ถ้าว่าเราหั่นเรียวให้ยาว มันก็จะดูสวยแล้วก็น่าทานนะคะ วันนี้เชฟจะใช้เห็ดออรินจิหรืออยู่ที่สหรัฐอเมริกานี้ เขาเรียกว่า King Oyster Mushroom นั่นหมายความว่าเห็ดหอยนางรมหลวงนั่นเองค่ะ เห็ดออรินจินี้นะคะ มีสารอาหารดีแล้วก็แรงด้วย ฉะนั้นเห็ดตัวนี้มันใหญ่เบ้อเร่อเชฟได้เอาไปทำอาหารแล้วเมื่อวานนี้ แล้วก็ยังเหลือครึ่งหนึ่ง ก็เลยเอามาทำให้สำเร็จเลยวันนี้ ต่อไปก็จะจัดการหัวกะหล่ำปีนะคะ หรือกระดอกกะหล่ำปี เชฟก็จะใช้หัวใหญ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาฝานให้มันไม่ต้องละเอียดนะคะ มันเป็นชิ้นๆอย่างนี้ล่ะ แล้วก็หั่นหัวหอมฝรั่ง แล้วก็มะเขือเทศเลยนะคะ เวลานี้ก็จะปอกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เชฟซื้อมาเมื่อวานก่อนนี้ เอามาแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้มันเป็นเชื้อข้าวเจ้า เมื่อถูกความเย็นมันเลยจับตัวแข็งเกาะติดกันเหนียวแน่เลย อยากให้ดีก็ถ้ามีเส้นก๋วยเตี๋ยวแบรนด์นี้สดๆนะคะ เราไม่ต้องจัดการอะไรอย่างนี้เลย ก็เอามาปรุงได้เลย เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นี้ ถ้ามันเป็นสดนะคะ เมื่อถูกความร้อนมันจะบูดแล้วก็จะขึ้นรา ฉะนั้นป้องกันไม่ให้มันเป็นราไม่ให้มันบูดนี้ เชฟก็เลยต้องไปแช่เย็นมัน อันดับต่อมาก็ต้องเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้ไปลวกน้ำนะคะ ก่อนอื่นต้องต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้ไปลวกประมาณสัก1 นาที คลุกไปคลุกมาจนมันอ่อนแล้วเราค่อยปรุง ห้ามลวกให้นานเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เละ เมื่อเราเอาไปผัดนี้ มันจะแตกเสียรูปทรงของมันนะคะ เมื่อลวกเรียบร้อยแล้วก็กรองน้ำให้สะเด็ดนะคะ แล้วก็เอาใส่ในจานเพื่อเราจะเริ่มต้นในชิ้นใหม่ ป้องกันไม่ให้เส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานี้มันเหนียวติดกัน ฉะนั้นเราต้องใช้น้ำมันมาคลุกมันนะคะ คลุกมันให้ดีๆ เพื่อไม่ให้มันติดกัน แล้วก็เอาน้ำซีอิ๊วขาวมาคลุกด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็สีสันด้วย เพราะว่านี้เป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ฉะนั้นเราต้องใช้ซีอิ๊วขาวเพื่อปรุงรสแล้วก็ปรุงสีให้สดสวยด้วย มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้มาคลุกกับน้ำมัน แล้วมาคลุกกับน้ำซีอิ๊วให้เนียนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปผัดใส่ผักแล้วก็ใส่เนื้อ เมื่อคนคลุกคลีเส้นหมี่นี้หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้ต้องใช้ความระมัดระวังและความนุ่มนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เส้นก๋วยเตี๋ยวนี้มันแตกหรือมันเละ เชฟเห็นว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้สียังอ่อนอยู่ ก็เลยเอาซีอิ๊วมาเติมอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้มันเข้มน้อยหนึ่ง เอาดูเลยค่ะ สีแบบนี้ล่ะที่เชฟต้องการนะคะ นี่มันเป็นเคล็ดลับของเชฟวรรณานะคะ ที่เชฟวรรณาจะเอาผักที่เราหั่นเพื่อจะเอาไปใช้ในการผัดหรือแกงนี้ เอามาลวกน้ำก่อนนะคะ โดยเฉพาะเอามาผัดนี้ การที่เอาผักมาลวกนี้นะคะ มันเป็นวิธีดีที่สุด เพราะว่าเราจำหน่ายเวลาน้อยที่สุดที่เราจะเอาไปผัดแล้วมันจะสุกเร็วขึ้น ผักลวกนะคะ มันดี เพราะว่าเมื่อเราเอาไปผัดนี้ เราไม่อยากให้มันสุกเกินไป แต่เรารู้ว่าผักมันสุก แล้วก็ยังเหลือความกรอบความสดอยู่นะคะ ผักที่ลวกนะคะ ไม่ใช่ลวกทุกชนิดหรอกนะคะ โดยเฉพาะผักที่มีความแข็งหรือความกรอบนี้ เชฟมักจะเอามันไปลวกน้ำก่อนนะคะ เพื่อว่ามันจะสะดวกในการทำอาหารและเอาไปปรุงอาหารขึ้น เมื่อเราเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เชฟก็จะเริ่มต้นหั่นเนื้อกันเลยนะคะ อย่าเอะใจไปเลยที่เชฟเอาขาไก่มาหั่นชิ้นๆเอาไปผัดนะคะ เพราะว่าเชฟชอบรสชาติของขาไก่นะคะ เพราะว่ามันมีรสชาติดี ไม่นุ่มเกินไป ไม่เหนียวเกินไป พอดีพออร่อยนะคะ เนื้อที่เราเอามาผัดผสมนี้นะคะ ตามที่คุณชอบนะคะ คุณสามารถใช้เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ หรือเอาอกไก่ แล้วก็เนื้ออะไรก็ได้ หรือก็ไม่ใช้เนื้อก็มาผัดกับโทฟูได้นะคะ ตามที่คุณชอบ ถ้าคุณชอบอาหารทะเลนะคะ เชิญตามสบายเลยค่ะ จะใช้หมึก จะใช้หอย หรือจะใช้กุ้ง หรือจะใช้ปลาก็ได้นะคะ อุ๊บ ปลาคงจะไม่ดีมั้ง ถ้าว่ากุ้งได้นะคะ ปูก็ได้เหมือนกันนะคะ หอยนางรม หรืออะไรก็ได้ที่คุณชอบ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใช้ปลาได้ก็ใช้เลย มาเลยมาเลยมาตวงเครื่องเทศกันนะคะ ทำยังไงก็อย่าให้มันเค็มเกินไปเพราะว่าเค็มมันแก้ยากถ้ามันจืดนี่แก้ง่ายๆนะคะถ้ามันจืดเราก็เติมน้ำซีอิ๊วไปอีกถ้ามันเค็มนี้ก็เติมไข่หรือก็เติมผักเข้าไปนะคะอย่าไปเททิ้งก็แล้วกันล่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะตอนนี้เราต้องสับและเอากระเทียมมาเจียวจนหอมกรุบเต็มบ้านเต็มครัวเลยเอาเลยค่ะลงมือเรียบร้อยเลย คลิปนี้คลิปเดิมเชฟใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่เชฟก็จะแปลให้คุณฟังว่า อาหารมื้อนี้มันเป็นสูตรอาหารที่ง่ายๆ แล้วก็มีสารอาหารที่ครบถ้วนด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้ผักหลายชนิด ถ้าคุณต้องการที่จะให้รสชาติผักนี้มันดีอร่อย ก็ใช้ผักที่คุณคุ้นเคย อีกต่อไปก็คือว่า คุณคงจะไม่เห็นผักที่เชฟใช้วันนี้ ที่เขาใช้ที่ร้านอาหารโดยเฉพาะ เป็น ซังข้าวโพดหรือก็ อะไรเหล่านี้แต่วันนี้เชฟไม่ทานเองนะคะจะทำให้หลานเขาทานฉะนั้นเชฟก็ใส่ตามที่สูตรที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะไม่จำกัดเลยอยากอธิบายว่า เชฟแพ้อาหารอยู่หลายชนิดค่ะถ้าคุณเห็นเชฟปรุงอาหารแล้วไม่มีเครื่องเทศหรือก็เครื่องปรุงนี้ครบถ้วนนั่นหมายความว่าเชฟใช้ไม่ได้ดมกลิ่นไม่ได้แล้วก็แตะต้องไม่ได้เพราะว่าการแพ้ อาหารนะคะ เรื่องเคล็ดลับค่ะ เมื่อคุณเจียวกระเทียมเอามาผัดนะคะกรุณาเจียวให้มันสุกให้มันเหลืองให้มันหอมอย่างนี้นะคะถ้าเราเจียวไม่สุกมันจะมีกลิ่นคาว เมื่อกระเทียมเจียวของเรานี้เรียบร้อยแล้ว ก็เอาเนื้อไก่มาลงเลยนะคะ คนให้ทั่วแล้วก็ผัดให้สุกดีๆนะคะก่อนที่เราจะเอา เครื่องเทศอื่นๆมาผสม เชฟอยากจะทำเปลวไฟนะคะแต่ทำในบ้านนะมันไม่สะดวกกลัวไฟไหม้ครัวเขาฉะนั้นเลยไม่ต้องใช้ฟลัมเบ้ฟลัมเบ้นั้นก็คือใช้รสชาติของไฟดาดนะคะมันมีกลิ่นหอม ยังไงไม่รู้ทำให้รสอาหารนี้มันหอมแล้วก็อร่อยขึ้น ถ้ามีโอกาสไปทำอาหารนอกบ้านนะคะหรือนอกครัว เชฟวรรณาก็จะพาคุณไปทำฟลัมเบ้ หรือก็ใช้ ลิ้นไฟนี้มาดาดอาหารของเรา เพื่อจะนำรสชาติที่ไฟดาดนะคะ มันทำให้กลิ่นอาหารนี้มันกลมเกลียวแล้วก็อร่อยขึ้นก็ได้นะคะ ตามเคยค่ะเจ้าเก่า เราไม่ต้องใช้ฟลัมเบ้ หรือก็ เอา ไฟมาดาดอาหารวันนี้จะไม่มีกลิ่นพิเศษก็จะเป็นกลิ่นธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ เพราะว่าเราผัดซีอิ๊วนะคะ ฉะนั้นเนื้อผัก แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนี้จะต้องมีสีสันที่แดงสวยงาม รสชาติดี แล้วก็อร่อยนะคะ อย่าทำให้มันเฟือด อย่าทำให้มันจาง เพราะมันจะไม่สวย ฉะนั้นก็ลงเครื่องเทศได้เลยนะคะ มีน้ำซีอิ๊วขาว มีน้ำซีอิ๊วธรรมดา มีน้ำตาล มีผงชูรสไก่ แล้วก็มีน้ำซอสหอยนางรมด้วยค่ะ เอามาเติมเลย แล้วก็อย่าลืมพริกไทยนะคะ เอามารวมกันให้เรียบร้อยแล้วคนให้ทั่วเลยค่ะ ดูจากภาพแล้ว เนื้อไก่ของเราก็อบกับเครื่องเทศเรียบร้อยแล้ว สีสันก็เข้มสีสวยด้วย ฉะนั้นเราก็จะเริ่มต้นเอาผักมาลง ฉะนั้นต้องเติมน้ำมันอีกประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ วันนี้เชฟมีน้ำมันอะโวคาโดนะคะ หากว่าที่บ้านของคุณไม่มี ก็ใช้น้ำมันมะพร้าว หรือก็น้ำมันพืชที่ดีๆก็แล้วกันนะคะ หลังจากเติมน้ำมันแล้ว เชฟก็จะเอาไข่2ฟองมาลงนะคะ ไม่ต้องไปคนให้มันแตกเยอะแยะหรอกค่ะ เพราะเราต้องการชิ้นพอดีพอดี อาหารมื้อนี้ทำเฉพาะเด็กและหลานนะคะ จึงใช้ไข่ได้ ถ้าว่าเชฟทำทานเองนะคะ จะไม่ใส่ไข่ เพราะว่าเชฟแพ้ไข่นะคะเมื่อเนื้อไก่แล้วก็ไข่ไก่สุกแล้ว ก็แยกเอาไว้ข้างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เอาหอมฝรั่งมาลงก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ลวกหัวหอมเหมือนกับเราทำกับดอกคะน้าและเห็ดนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง หัวหอมนี้มันบางนะคะ แล้วก็จะสุกเร็ว เราจะเติมน้ำมันพืชอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ ป้องกันความแห้งค่ะ กระทะใบนี้มันกว้างนะคะฉะนั้นเราสามารถลงอาหารในหลายชนิดในเวลาเดียวกันนะคะ เราจะคนหัวหอมนี้ให้สุกพอดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาผักที่เราผสมเมื่อกี้นี้มาลงในกระทะด้วยกันเลยค่ะ วันนี้เรามีผักที่สีคล้ายๆคลึงกันนะคะ ฉะนั้นดูไปก็เรียบๆ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าเรายังมีมะเขือเทศอยู่ เราจะเอามาใส่มันตอนสุดท้าย อาหารมื้อนี้นะคะ มันเป็นอาหารที่สมบูรณ์รูป เพราะว่ามีผัก มีข้าว มีเนื้อ แล้วก็น้ำมันชนิดที่ดี ฉะนั้นเมื่อเราผสมกันแล้ว มันจะเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบค่ะ เมื่อทุกครั้งที่เชฟทำอาหารนะคะ เชฟจะคิดถึงสุขภาพอนามัยของเด็กๆและหลานๆ ฉะนั้นเมื่อทำอาหาร เชฟมักจะใช้ผักหลายๆชนิด เพื่อสารอาหารจะช่วยในการบำรุงร่างกาย จะทำให้เขาเติบโต แล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์แบบค่ะ เมื่อเราปรุงผักแล้วก็เนื้อและไข่รวมกันทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนประมาณสัก 2-3 นาทีผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาลงเลยนะคะ แล้วก็ถนอมถนอมล่ะ จะไปทำให้มันแรงเกินไป เพราะว่าจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวของเรานี่มันแตกและเละ เชฟจะใช้ตะเกียบก่อนนะคะ เอามาคลุยมันก่อนให้มันถูกกับไฟ เพื่อมันจะได้อ่อนตัวขึ้น ถึงอย่างไรก็ต้องเบามือนะคะ ทำเบาๆนะคะ ไม่อยากให้เส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานี้มันแตกหรือมันเละ มันจะไม่สวยค่ะ พอคุณทราบแล้วว่าเราได้เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้ไปลวกน้ำล่วงหน้าแล้ว ฉะนั้นมันสุกแล้วก็นิ่มอยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกวนมัน หรือก็ไปคนมันให้มากเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เส้นก๋วยเตี๋ยวของเราแตกไม่สวยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ตอนนี้เราจะคลุกเนื้อผักแล้วก็ไข่และเครื่องทั้งหมดนี้ให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดเข้ากันเลยเมื่อมาถึงขั้นสุดท้ายนี้แล้ว เชฟก็จะเอามะเขือเทศมาลงเลยค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศมันจะเพิ่มความสวยงาม สีกระจ่างให้ดูดีขึ้น แล้วก็รสชาติของมะเขือเทศที่มันเปรี้ยวๆนี้จะเพิ่มความอร่อยความเข้มให้ดีขึ้นค่ะ เชิญดูสิคะ ผัดก๋วยเตี๋ยววันนี้น่ารับประทานไหม สีก็สวย กลิ่นก็หอม พร้อมทั้งรสชาติดีเด็ดค่ะ ลองดูที่บ้านนะคะ แล้วก็ส่งคอมเมนต์มาให้เชฟด้วยว่าของคุณอร่อยไหม
Happy people makes the world go round and round. Happy people turn the frown to a smile.
They say happy people makes the world go round and round. Happy people turn the frown to a smile.
รายการทำอาหารของเชฟวันนี้ก็มาถึงที่บรรลุแล้วนะคะ เชฟก็ขอขอบพระคุณและขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมรายการทำอาหารของเชฟวันนี้ แล้วก็กรุณาช่วยจด like subscribe กระดิ่ง แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ เราได้เจอกันในคลิปหน้าอีก ขอขอบพระคุณนะคะ และขอให้ทุกๆท่านโชคดี แล้วก็มีความสุขค่ะ กว่าเราจะเจอกันอีก สวัสดีค่ะ
They say happy people makes the world go round and round. Happy people turn the frown to a smile. Turn the frown to a smile. Happy people don't worry about a thing. Happy people take love and dominate. They say happy people.